สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมน้ำเช่นเคยวันนี้เราจะมารีวิวเกม PUBG เกมเอาชีวิตรอด เป็นคู่มันมีด่านใหม่ด้วยนะมันมีด่าน AI เข้ามานะครับผม ก็คือแบบ AI เนี่ยเอา AK ยิงไป10 นัดยังไม่ตายอ่ะแบบยิงไป10 นัดอะเอามันต้องใช้ซองยิงแบบโคตรหัวร้อนเลย ทุกคนก็สามารถไปโหลดได้นะครับผมเพียงแค่ว่า PUBG แล้วก็โหลดนั้นมา วันนี้ผมมีเพื่อนมาเล่นด้วยอย่างบีเอิร์ธนะครับผมมันอยู่ในเกมนะครับผมมันยังอยู่ในเกมอยู่ เข้ามาในทางด้านเกมแล้วแต่ก็บอก ตอนนี้เสียงรถมันเยอะหน่อยนะครับผมก็แบบก็ ยังทำอะไรไม่ได้ฮะลูก คนนี้โควิดผมก็ไปไหนไม่ได้ผมก็เลยอยากถ่ายคลิปแบบอยากถ่ายคลิปอ่ะ ใช่วันนี้ผมอยากถ่ายคลิปบ้างแบบ เอ้ยคลิปมันก็ช่วยเราได้นะแบบมันมีคนกดไลค์ให้อะอะไรเนี่ย จริงๆเลยใช่เลยครับผม คนมันน้อยคนมันดูน้อย ได้แล้วก็นี้ คืออะไร มันเป็นเกมให้เราเล่น เปลี่ยนชื่อนั่นเหรอผมจะ เปลี่ยนชื่ออยู่พอดีเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อแม่งเท่ๆเลย เปลี่ยนชื่อแม่งเท่ๆแม่ง นะ เปลี่ยนชื่อเป็น ไปเราพิมพ์ชื่อตัวเองฮะ แล้วก็จะไปซีเรียสนะครับผมมันเป็นแค่ชื่อผมจริงๆก็ไม่ได้ให้อะไรมาก แบบเนี้ยก็ตั้งตัวเองได้ ฮะ ชื่อ ไอ้นั่นผมลบตรงนี้ออกปะ มันบอกว่าให้เป็นจุดนะ ผู้อะไร ไม่ใช่ เออโง่ โอเคครับผมตอนนี้ก็จะ ไม่เกินจุด อ๋อเราต้องแบบพิมพ์ต่อ เอ้ยเดี๋ยวเราต้องเขียนคำว่าน้ำปลาด้วยดิผมชอบ โอเคมันน่าจะถึงแล้วมั้ง ตัวเลขเด็กตัวเลข เดี๋ยวทุกคนอักษรมันแบบมันไม่ถึงอ่ะ ไอเขียนชื่อน้ำธรรมดาไม่ได้นะ อ๋อผมเรียนรู้อะไรแล้วอ่ะ ฮะอักษรยังไม่เกิน7โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อักษรมันเกิน7นี่อยู่ S 1 P 2 D 3นะครับผม ก็สระไอ เอ Q มันเกินเหรอเฮ้ยเกิน ลองพิมพ์ลองพิมพ์ดูได้นี่ไงได้จริงด้วย ผมจะแนะนำด่าน AI ให้นะครับผมถ้าทุกคนไปเล่นกันนะ